สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในรถเครื่องยนต์ดีเซล ทำไมต้องมาอยู่ในรถเครื่องยนต์ดีเซลสำหรับรถ Mercedes-Benz เครื่องยนต์ดีเซลใหม่ๆ ส่วนใหญ่เราจะต้องใช้น้ำยา AdBlue เพื่อเติมใส่รถ ทำไมถึงต้องเติมใส่รถ และประโยชน์อย่างไร เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ รถที่ผมใช้อยู่นะครับเป็นรถเครื่องยนต์ Mercedes-Benz ดีเซลซึ่งตอนนี้ครบกำหนดระยะเวลาที่จะต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำยา AdBlue นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าขั้นตอนอย่างไรที่เราจะดูว่าน้ำยาเราเหลือระยะเวลาเท่าไหร่ และเราต้องเติมอย่างไรนะครับ ตามมาดูกันเลยครับ ให้เราไปเปิดที่สวิตช์กุญแจ on หน้าปัดจะขึ้นมาแบบนี้ แล้วกดเข้าไปที่เมนูฟังก์ชัน เลื่อนหาคำว่า Service แล้วกดโอเค จากนั้นเลื่อนไปหาคำว่า AdBlue ในหน้าปัดก็จะเตือนว่าเราเหลือระยะทางเท่าไหร่ ครับรถที่เราจะนำมาให้ท่านดูในวันนี้นะครับ ที่ผมใช้อยู่คือรถ Mercedes-Benz GLC 250D เป็นเครื่องยนต์ดีเซลปี 2019 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะเติมอย่างไรใช้จำนวนเท่าไหร่กี่ลิตรนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกให้ทุกท่านได้รับทราบครับ AdBlue ซึ่งเป็นของเหลวที่ใช้บำบัดมลพิษในท่อไอเสียของรถยนต์ที่ใช้ในเครื่องยนต์ดีเซล โดย AdBlue เป็นสารละลายยูเรียของเหลวที่ใช้กับระบบ SCR หรือ Selective Catalytic Reduction System เพื่อลดความเข้มข้นของ NOx หรือไนโตรเจนออกไซด์จากเครื่องยนต์ดีเซลให้น้อยลง ระบบ SCR Selective Catalytic Reduction System มีความไวต่อสภาพปนเปื้อนของสารละลายยูเรียสูง ดังนั้นตัวทำลายจึงเป็นน้ำกลั่น AdBlue จึงเป็นสารละลายยูเรียที่เกิดจากการสังเคราะห์ มีลักษณะไม่มีสี ไม่มีพิษ และมีความบริสุทธิ์สูง อย่างไรก็ตาม AdBlue อาจจะทำลายโลหะบางประเภทได้ จึงต้องเก็บอยู่ในถังที่ทำจากวัสดุที่ไม่ทำปฏิกิริยากับ AdBlue แยกต่างหาก ดังนั้น Mercedes-Benz จึงคิดค้นว่าจะเอาสารอะไรเพื่อนำมาลดภาวะ ตัวนี้สามารถลดมลภาวะได้เป็นอย่างดี ลองเอาเครื่องวัด PM 2.5 ต่อเข้าที่ปลายท่อไอเสียของรถยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล รับรองค่าจะไม่เกินมาตรฐานอย่างแน่นอนครับ น้ำยา AdBlue มีขนาด 1.89 ลิตร กับขนาด 5 ลิตร ตัวที่ผมนำมาเติมนี้คือขนาด 10 ลิตร น้ำยา AdBlue มีอายุเพียงแค่ 2 ปีเท่านั้น หากนำมาเติมหรือใช้งาน ควรระมัดระวังและให้ดูวันเดือนปีที่ผลิตก่อนใช้ทุกครั้ง หากน้ำยา AdBlue ในระบบมีระดับต่ำ ระบบของรถจะแจ้งเตือนทันทีให้เติมน้ำยา AdBlue ที่หน้าปัดของเรา แต่หากปล่อยให้น้ำยา AdBlue หมดจากระบบ รถจะไม่สามารถวิ่งได้ จนกว่าจะมีการเติม AdBlue เข้าไป ซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานยูโร 6 หรือยูโร 6 หมายเหตุ การเติมน้ำยา AdBlue 1 ลิตร สามารถวิ่งได้ประมาณ 1,000 กิโลเมตรครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ทุกท่านก็ได้รับทราบและก็ได้รับชมกันแล้วนะครับว่าน้ำยา AdBlue มันดียังไง มันได้ประโยชน์อย่างไรต่อมลภาวะ อันนี้เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับสำหรับรถยนต์ที่เราใช้อยู่เป็นรถยนต์มาตรฐานยูโร 6 หรือเครื่องยนต์ยูโร 6 น้ำมันมาตรฐานในบ้านเราเพียงแค่ยูโร 4 เท่านั้นเอง ใครที่ใช้รถอยู่หรือท่านใดที่ใช้รถ Mercedes-Benz ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ อยากจะให้เครื่องยนต์ของท่านนะครับ อยู่กับเราได้อายุยืนยาวนานขึ้น แล้วก็รักษาเครื่องยนต์ได้อย่างดีนะครับ รวมถึงการขับขี่ที่ลื่นไหล ขอแนะนำ2ยี่ห้อ ซึ่งเป็นมาตรฐานยูโร 5 อันที่1นะครับ ก็คือน้ำมันดีเซลพรีเมียมของบางจากนะครับ อันที่ 2 ก็คือน้ำมันดีเซลพรีเมียมของปตท. 2 ยี่ห้อนี้เท่านั้นอยู่ในบ้านเราที่เป็นมาตรฐานยูโร 5 นะครับ โอเค ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชม เมื่อเรามีคลิปสิ่งใดดีๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมานำเสนอข้อมูลหรือความรู้ต่างๆ ให้กับทุกท่านได้รับทราบ ก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเพจของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ